ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาชมสมเด็จนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กุเก่านะครับองค์นี้ยังสมบูรณ์นะครับก็สภาพพระใช้นะครับสภาพพระใช้นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมไปเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงกล้องให้ชมนะครับองค์นี้ได้มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ นี่เนื้อบางขุนพรหมโซนประมาณนี้ครับปากแก่ปูนนะครับ ดูให้ชอบดูให้เข้าใจนะครับทักทายมานะครับประชาธิปไตยในการเล่นพระ นะครับคนที่เล่นพระเท่านั้นนะครับที่เข้าใจคนไม่เล่นก็ไม่เข้าใจนะครับดูยังไงมันเก๊มันแท้นะครับ คุณก็ต้องเล่นพระนะครับคุณก็ต้องมีความรู้มีพื้นฐานนะครับ ใครที่ดูพอได้ก็ราคาไม่ต้องกลัวนะครับราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับนี่คือสโลแกนผมเลยนะครับ ผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับลงอยู่ในคลิป stream เรียว นะครับคลิปยาว stream นะครับ สร้างรายได้นะครับเป็น creator นะครับก็จะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมเลยนะครับตรงนี้ลงกล้องให้ชมนะครับ เนี่ยผมดูยังไงคือดูพระเนี่ยดูพระที่เราชอบดูยังไงก็มีความสุขนะครับผมว่าหลายๆคนที่เล่นพระมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็จะเหมือนกันกับผมนี่แหละครับ ดูยังไงให้มีความสุขนะครับ นะส่องเห็นเนื้อหาเห็นเนื้อในอย่างนี้โอ้โหเลย นะครับนี่เนื้อเป็นจ้ำๆเลยครับนี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ บางคนก็ดูก็ชอบนะแต่ไม่กล้าถามราคากลัวแพงนะครับท่านเล่นพระไม่ต้องกลัวแพงนะซื้อจากผมไม่มีแพงนะครับราคาไปต่อได้นะครับ ดูคราบน้ำปูนนะครับคราบน้ำปูนไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับเฉพาะสายตรงสมเด็จเลยเบญจภาคีเลยนะครับ พอสายตรงเลยนะครับคุณดูเนื้อเป็นคุณเล่นเป็นคุณมีโอกาสได้แท้ได้ราคาถูกๆเบาๆวิวนะครับ เพราะอาชีพผมคืออาชีพพระเครื่องนะครับซื้อขายพระเครื่องนะครับ หยิบกล้องส่องถามราคาจ่ายตังกันจบนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราพิจารณาดูได้จากนี้นี่คือคราบน้ำปูนนะครับคราบน้ำปูนนะครับคราบกุแบบนี้นะครับ คราบกุเนี่ยเราต้องดูว่ามีอะไรบ้างในองค์เดียวกันมีหลายคราบนะครับมีทั้งดินเหนียวมีทั้งคราบน้ำปูนมีทั้งกรวดมีทั้งทรายนะครับอยู่ที่ พระจะอยู่ในกุ นานแค่ไหนนะครับพระอยู่ในกุที่เขาลักลอบตกเบ็ดคราบกุก็บางๆนะครับ ชันโลงคลั่งดินเหนียวก็น้อยหน่อยนะครับ ก็ประมาณนั้นจินตนาการเอาจินตนาการเอานะครับด้านหลังของสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังนี่บ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยผมชอบนะครับผมชอบนะครับนี่ถ้าใช้หน่อยนะครับเนื้อนี่เป็นจับจ้ำเลยนะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันโอ้โหด้านข้างนี้จบเลย นะครับด้านข้างองค์นี้สวยมากนะครับ นะครับพิจารณาได้ง่ายมากนะครับด้านข้างนะครับเห็นไหม นะครับ นี่พิจารณาจากด้านข้างเนี่ยโอ้โห อย่างนี้จบแล้วนะครับจบเลยนะครับมา อยู่ที่ราคานะครับอยู่ที่ราคาคุณใจถึงคุณทักมาคุณชอบคุณดูได้โอ้โห องค์นี้เข้าตา ทักมาหลังไมค์นะครับราคาซื้อขายกันราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณเท่านั้นนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ บางคนก็ซื้อ ถ้าลูกค้าประจำผมบางทีขาดทุนนะส่วนมากนะ แต่นานทีก็จะได้จากท่านหน่อยแต่ผมก็ขายว่า ขายองค์นี้หัวกำไรองค์นู้นนะครับให้ให้ให้กันได้นะครับให้กันได้นี่นะครับผมให้ดูความสวยงามนะครับโอ้โห นะครับนี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่ะใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันเข้ามานี่ผมชอบมุมนี้นะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับดูภาพโดยรวมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ